ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ขิงขำขัน
ขิงขำขัน
เจอกันทุกครั้งที่จะซัมซุงหรือว่า
เอาจริงๆอ่ะปีนี้เรากล่าวว่าเฮ้ยเทปแรกจะเป็นเรื่องอื่น
อ้าว
แต่ Samsung นั้นเปิดตัวเร็ว
เออก็จริง
เอส ยี่สิบสี่ มาตั้งแต่มกราเพราะฉะนั้นก็เลยหนีไม่พ้นนะครับกับคู่กรรมคู่เวรคู่เนี้ย
ซึ่งตรงนี้จริงๆก็ต้องบอกนะว่าก็ดีเหมือนกันรีบเปิดมาจะได้ไม่ต้องอ้างว่าเนี่ยเอ้ยเออเปิดมาก่อนจะได้แบบว่า
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะคุณแบบขายปลายปีแล้วแบบต้องรออีกหลายเดือนกว่าจะออกมานี่คือออกมาชนกันแทบจะเดือนต่อเดือนเลยถูกไหม
ใช่ ใช่
เออนะ
เนี่ยอุตส่าห์เอาให้เปิดออกมาเร็วกว่ากันแต่สุดท้ายก็ไม่ดีดีกว่าหรอกยังไง iPhone ก็ยังดีกว่าเสมอทั้งนั้นแหละ
ความคิดจากคนที่อยู่ในวัฏจักร Apple ก็จะแบบนี้แหละครับ แต่คราวนี้ เราไม่ได้เอาแค่หัวข้อ topic ที่เราคิดกันเองแล้วเพราะว่า
อ่า
เรามีการไปโพสต์สอบถามใน community ของ YouTube ดรอยแซน
โอ้โหไปเอาความคิดของคน Android มาอย่างนี้เนี่ยมันจะหาเรื่องกับเราวะ
บ้าเขาก็มีสาวก iPhone อยู่ด้วยไง
เฮ้ย
อาจจะน้อยนิดนึง สิบเปอร์เซ็นต์ อะไร แต่ก็มีแต่เขาอยากรู้หลายเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันต้องเทียบกันได้ไงเขาก็เลย list มาเป็นหัวข้อหัวข้อถามตอบมาเรียบร้อยว่าอยากให้เราขิงกันในเรื่องอะไรในโจทย์ไหนบ้าง
อืม ไม่มีปัญหาขิงมาเหอะยังไงเราก็ไม่หวั่นไหว
งั้นเดี๋ยวเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือ เขาบอกว่าอยากรู้ดีไซน์ไทเทเนียม
อืม
เออเป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้ต้องเรื่องนี้ยังต้องพูดอีกเหรอ กล้าพูดอีกเหรอ
ทำไมอ่ะ
ว่า เอามาจาก iPhone 15 Pro ขนาดนี้เนี่ย
คุณแค่มาก่อนนิดเดียวคือในรอบที่ Apple เปิด iPhone มานะนี่นะเป็นครั้งแรกรอบสิบห้าปีก็ได้
ทำไม
ที่ Apple มีอะไรแบบเปิดมาก่อน Android อ่ะ
มีมาไม่รู้ก่อนไม่รู้ตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ก๊อปเราไปไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องแล้ววะ
บ้าวิจง widget คุณก็เปิดตัวหลังเราเป็นสิบปีไงเพราะฉะนั้นก็เลยอันนี้ถ้าเป็นอ่ะอันนี้เป็นต้องเป็นครั้งแรกนะที่แบบเฮ้ยไทเทเนียมมาเป็นเฟรมแล้วเออ Android ก็ต้องแบบ catch up ไล่ตามซัมซุงก็จัดให้เลยกับนี่เลยไทเทเนียม Grey ของคุณอะไรอ่ะ
Natural Titanium เขามาแบบของจริงของแท้เนี่ยมันต้องอย่างนี้ไทเทเนียมธรรมชาติธรรมชาติ
เฮ้ยก็สีเทาก็ใกล้เคียงกันอ่ะเขาอยากดูว่าถ้าเกิดดูจากสีแล้วมันใกล้กันแค่ไหนอ่ะให้ดูให้ดูให้ดูนี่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 นะครับตัวเครื่องสีโทนประมาณนี้เอ่อถ้าเทียบถึงความเงาพอพอกันไหมมันก็
อ่ะให้ดูเลย
polish ประมาณนึงเหมือนกันนะ
มันก็ใกล้ๆกันนะมันก็ไม่ได้แตกต่างอันนี้จริงๆมันขึ้นอยู่กับไอ้
อ่ะอ่ะ
finishing สุดท้ายอ่ะ
คือมันก็ไม่เชิงว่า matte ทั้งคู่นะผมว่ามันก็กึ่งกึ่ง matte กึ่งเงาอ่ะ แบบลองจับดูก็พอมีรอยนิ้วมือทั้งสองอันแหละ
มีรอยทั้งทั้งคู่
แต่ก็เช็ดได้เช็ดได้
ใช่
อ่าแล้วก็มีเรื่องของดีไซน์ที่เขาบอกว่า iPhone เปิดตัวมากี่รอบก็หน้าตาเหมือนเดิมอ่ะ
ครั้งนี้คุณก็กล้ามาแซวผมอะนะนี่ ก่อนหน้านี้ผมก็แบบว่าไปเห็นคนถือเป็น เอส ยี่สิบสาม อยู่ผมก็ตกใจเฮ้ยทำไมมี เอส ยี่สิบสี่ ไทยแล้ววะ เอาดูไปดูมาเฮ้ย เป๊ะ
เฮ้ย มันแค่
หาความต่างเจอกันตรงไหนวะ
มันแค่ด้านหลัง ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยรอบเนี้ย จอเราไม่โค้งแล้วโว้ย
ต้องสังเกตดี
อ้าว fanboy ตบมือให้หน่อยแล้ว fanboy
มันต้องสังเกตดีมากๆเลยนะแบบตรงไหนวะเนี่ย
มันคือโจทย์ที่พอจอไม่โค้งแล้วคนก็โอ้ happy กัน
อวยกันไปตั้งเยอะ สุดท้ายกลับไปเรื่องเดิม
อืม
ไอ้วันที่แบบประกาศแบบจอโค้งนี่คือนวัตกรรม
พรีเมียมสวยงามพรีเมียมสวยงาม
วันนี้สุดท้ายกลับมาจุดจุดเดิมจุดเริ่มต้น
ไม่ใช่เขาต้องบอกว่ามันต้องมีมันต้องมีเทรนด์ไง ช่วงแบบเหมือนกับเหมือนกับแฟชั่นนึกออกป่ะเฮ้ยช่วงนี้จอโค้งมาเป็นเทรนด์ว่ะนำโดยซัมซุง ถึงเวลาเฮ้ยถึงเวลาจอแบนแล้วซัมซุงอีก
<laughs> เอาอีก วนกันไปวนกันมาก็แบบเนี้ยแล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องบอกมันอยู่ในเรื่องดีไซน์เนี่ยนะนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักนี่ของเรานี่เบาๆสองร้อยยี่สิบเอ็ดกรัมถือไปนี่เบาเหมือนกับปุยนุ่นปั๊บ
ทำไมอ่ะ สองร้อยยี่สิบเอ็ดกรัม
เนี่ยของคุณหนักๆ
กับสองร้อยสามสิบเอ็ดกรัมคือสิบกรัมมันไม่ต่างขนาดนั้นไหม
เดี๋ยวพอมันไปอยู่ในมือที่ต้องถือตลอดเวลาเนี่ยเนี่ยนิ้วก้อยนี่หักแล้วเนี่ย
โอ้โหคุณก็ถอด S Pen ออกดิ จะได้เบาขึ้นนิดนึง แล้วจริงนะยังมีคือผมมี Vapor Chamber ข้างในด้วยอันเนี้ยมันก็เป็นโลหะไง ถ้าคุณไม่ซึ่งตอนแรกคุณไม่มีอ่ะแล้วคุณก็เจอปัญหาเครื่องร้อนไงอันนี้ก็ใส่มาคุมแต่แรกเลย
โอ้โห เดี๋ยวอย่ามาบอกว่าเรื่องปัญหาเครื่องร้อนนี่ป่านนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่เลยนี่ก็เย็นเจี๊ยบ
โอ้โหไอตอนเปิดมาขายรอบแรกอ่ะอัปเดต
เนี่ย
patch แทบไม่ทันคนบ่น <laughs> ผมร้อน
เป็นแค่ปัญหาซอฟต์แวร์แก้ได้ด้วยซอฟต์แวร์
เออ ถัดจากเรื่องดีไซน์ก็มาถึงเรื่องของฟีเจอร์แล้วด้วยความที่ เอส ยี่สิบสี่ มันใหม่มาก Galaxy เอ ไอ
เฮ้ย
หลายคนก็สงสัยว่า Galaxy เอ ไอ ทำอะไรได้บ้างโอ้โห เราไม่จบไปดูคลิปเลยได้ไหมมันเยอะมากยาวมากถ่ายกันเป็นวันอ่ะนั้นอ่ะตัดมาได้แค่นั้นแหละ
บ้า
<laughs> เยอะจริงเยอะจริง
แต่อันเนี้ยต้องบอกงี้ว่าบ้าเหอะคำว่า เอ ไอ อ่ะเป็นพวกแบบตามกระแสเขามี เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ ก็ต้องแบบกระโดดเข้าไปขอ เอ ไอ ด้วย
คุณก็โดดใส่เหมือนกันแหละแต่คุณชอบบิดคำไง คำว่า เอ ไอ คุณก็ไม่ใช้คุณไปใช้คำว่า
Machine Learning คือมันไม่ได้ไงคือกระแสมาแบบไหนเดี๋ยวแบบถ้าเราไปใช้คำแบบอย่างเงี้ย Galaxy เอ ไอ อื้อหือตามตามกระแส
เอไอเอ ไอ Google บอกเอ
นี่
ไอ Samsung บอก
เราใช่เราต้องคิดคำขึ้นมาใหม่เป็นคำของเราเองอ่า
เอ ไอ
Wi-Fi Direct งี้ไม่ได้เราต้องใช้เป็น AirDrop อ่า <laughs> อย่างอันนี้ เอ ไอ ไม่ได้เราอย่างตัวของตัวรูปอย่างนี้เราก็ต้องมีการ Machine Learning แล้วก็มีการทำคิดเป็นคำพูดใหม่ฟีเจอร์ใหม่
จำได้วันนั้นอะทั้งทั้งงานเลยอะ Machine Learning Machine Learning Machine Learning
อืม แต่ว่าก็บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ว่า Apple ไม่มีคือเราใช้เราไม่ต้องมานั่งแบบโฆษณาว่าเป็น เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ โชว์ที่ฟีเจอร์ไปเลยมันทำอะไรได้บ้างหรืออีกอันนึงอย่างเงี้ยที่ชัดๆเลยเพิ่งวางขายไปตัว
อืม อ่า
Vision Pro
อ่า
จริงๆมันคือ เอ อาร์ วี อาร์ ไม่ได้ไม่ได้เราห้ามใช้ไม่ได้เราต้องใช้เป็น
อ่ะ
Spatial อะไรนะ
Computing
เออขอบคุณมาก
โอ้โหคือประดิษฐ์คำจนแม้แต่ลูกค้าก็ยังจำไม่ได้
ตัวผมเองก็จำไม่ได้
สาวกก็ลืม
<laughs> มันไม่ได้ไง มันต้องแบบมีคำของเราเอง
เออ
เดี๋ยวแบบเป็น buzzword ไม่ดีไม่ดีไม่เท่
อ่ะ ก่อนที่เขาจะขายฝันแบบลมๆแล้งๆอยู่นะครับ เพราะว่า เฮ้ย Apple มียังไม่มี คุณแค่บอกว่าถ้ามีแล้วจะดีจะดีเหมือนกันใช่ไหมแล้วถ้าคุณบอกว่ามี Machine Learning น่ะมันมีอะไรให้ใช้ตอนตอนนี้
เอาง่ายๆเลยนะ คือแบบที่คุณเคยใช้กันหลายๆคนน่ะน่าจะเห็นแล้วล่ะ อย่างไอตัวที่เราสามารถที่จะเข้าไปในแกลเลอรี่นะแล้วก็เนี่ยดึงเป็นตัวของแมวหมาอะไรพวกนี้เนี่ยอันเนี้ยมันก็ใช้
อะไรอะไร
เอ ไอ ในการดึงออกมาได้แล้วเหมือนกัน
Depth Map หรือเปล่ากล้องสองตัวจับระยะ <laughs> ไม่ต้องมี
No มัน
Machine Learning ก็ได้แบบนี้
มัน detect ได้ หรือว่า อย่าง
Depth Map
พวก search อะไรพวกนี้มันก็คือสามารถใช้ เอ ไอ ในการดีทง detect
ใจเย็นดูก่อน เอ ไอ จริงๆต้องแบบนี้นะครับคุณเปิดเข้าไปในรูป คุณเลื่อนขยับได้ คุณปรับบิดเติมส่วนต่างๆได้ Generative เอ ไอ อ่ะ รู้จักไหม ที่เขาใช้กันแล้วทั่วโลกตอนเนี้ยมันมาแล้วอยู่ในเครื่องสมาร์ทโฟนแค่เนี้ยเนี่ยนี่คือ Photo Assist ไม่ใช่แค่แบบดึงรูป ดึง Object ดึงแมว ดึงหมาออกมาจากภาพ แล้วไปแปะที่อื่นเป็นสติ๊กเกอร์ มัน basic เกินไป
อืม
หรือแม้แต่เรื่องของนะครับ พวก เอ ไอ ในการประมวลผลแปลภาษา แปลข้อความคุยกับคนต่างชาติ ทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องเชื่อมเน็ตแล้ว ระบบ เอ ไอ ในเครื่องมีการใช้พวกโมเดลภาษาที่สามารถรันบนชิปอยู่ในเครื่องไม่ต้องพึ่งคลาวด์ได้ คุยกัน สองสาม ภาษาก็แปลได้นะเป็น translator เป็นตัวที่โทรแล้วคุยกับคนต่างชาติ แล้วก็พูดเป็นอีกภาษาหนึ่งให้เราได้เลย อันนี้คือความสามารถ เอ ไอ ล้วนๆ
ทำไปใช้ได้จริงขนาดไหนเนี่ย
เฮ้ยใช้ได้แล้วตอนนี้ demo ให้ดูแล้วด้วย
demo เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปใช้จริง เดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวคนก็ร้องกันอีกอะว่าโอ๊ยทำได้จำกัดเหลือเกิน
เอ้ยอย่านี่คือญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ไปคุยมาแล้วคนญี่ปุ่นเขาแบบเขาชอบคุยกับเราอยู่แล้วไงเวลาเขาอยากจะคุยใช่ไหมเขาจะมีมือถือกดๆพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสะดวกกว่าเดิมเยอะเขาก็เข้าใจแล้วก็คุยกันรู้เรื่องมากกว่าเดิมด้วย
อืม อ๋อเขาสมมติว่าคุยรู้เรื่องจริงใช้ได้จริง
เอ อ รู้เรื่องจริงรู้เรื่องจริงสื่อสารได้สื่อสารได้
ไม่เป็นไรทำทำไปก่อนนะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งดูแล้วแบบมันลงตัวเข้าที่ เดี๋ยวรอไป แล้วทำให้ดีกว่าต่างหากนี่
โอ้ไอ
ของแท้มันต้องอย่างนี้ Apple แท้ๆ
เออ ต่อมาเป็นประเด็นเรื่องของไอ้นี่เลย กล้อง ใช่ไหมเออเพราะว่ารอบนี้เนี่ยหลายคนก็บ่นว่าเฮ้ยทำไมมาเป็นห้าเท่าทำไมต้องมาลอก
อืม
iPhone ด้วย เขาไม่ได้ลอก
ใช่
iPhone
ลอกลอกลอก
ความละเอียดก็สูงไงห้าสิบล้านไงเออของคุณเท่าไหร่อ่ะ
ก็สี่สิบแปดแล้วลดมาเหลือสิบสองไงเหมือนกันนั่นแหละ มันก็เอามาทุกๆอย่างเลยแบบ
เออ บ้าแต่เรื่องของระยะการทำงานการประมวลผลเนี่ยต้องลองดู
ตามมาอยู่ได้
เพราะว่ารอบนี้ชุดกล้องของ Samsung อ่ะ เอ ไอ
เอาอีกแล้ว
Galaxy เอ ไอ เขาทำงานคู่กันก็คือให้ตัวกล้องหลักกับกล้องที่แบบระยะถ่ายคู่กันหลายๆช็อตเลย ไม่ถ่ายกล้องเดียว แบบเดิมเทคโนโลยีเก่าคือถ่ายกล้องเดียวหลายๆช็อต อันนี้คือไม่ถ่ายหลายกล้องหลายๆช็อตได้
อืม อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นเรื่องของความคมชัดของภาพระยะอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้น
ความคมชัดนี่สู้ เอส ยี่สิบสาม ได้ยังตอนซูมไกลๆเนี่ย
เฮ้ยได้สู้ได้ คุณไม่ต้องเทียบกับ เอส ยี่สิบสาม หรอก คุณเอา iPhone ให้รอดก่อน
ทำไมอ่ะ เฮ้ย
ต้องชนกับ เอส ยี่สิบสี่ ไงเนี่ย
โอ้โห
นี่นี่นี่ถ่ายแบบนะสองกล้องอะไรเงี้ยมีเปล่าซอฟต์แวร์
ถ่ายสองกล้อง
พร้อมกันเงี้ยเออคุณกักไว้ทำไมอ่ะ
ไม่แล้วจะใช้ไปทำไมอ่ะ ไม่มันจะ
<laughs> Apple ไม่เคยให้อะไรที่มันเกินที่คุณต้องใช้งานใช่ไหม
เอ้า
<laughs> เอาไปแค่นั้นแหละ
เอออยากใช้อะไรคือเราไม่ได้ปิดกั้นเราก็แบบอยากได้อะไรคุณก็ไปโหลดแอปมาเพิ่ม
อ่ะ Blackmagic
เออ
และสักพักหนึ่งก็ค่อยแบบเอามาใส่ของตัวเอง
อันแน่แน่นอนอะไรที่มัน work แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาดิก็ดูดิขนาดธรรมดาเลยไปเอาจากซัมซุงเอาจากนู่นเอาจากนี่มาก่อนเลยแล้วเราค่อยพัฒนามาใส่ใน iPhone นี่คือ iPhone ที่ดีที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมา
These are the best and most capable iPhones we've ever made.
เป็นคำเดียวกันใช้ทุกๆปี
แน่นอน
ที่เปิดตัว
ทำมาแล้วมันห่วยกว่าเดิมจะทำมาทำบ้าอะไรโอ้โห
อ่ะเอานี้เดี๋ยวมันเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอด้วย
อืม
เออรอบนี้ก็คือของฝั่ง Samsung เองเนี่ยมี แปด เค
อืม
นี่คุณยังไม่มีอยู่แล้วถูกไหม
ก็มี สี่ เค แต่ว่า แปด เค หาไอ้ที่มันเล่นได้จริงๆใช้งานได้ก่อน
เฮ้ยนี่เล่นได้จริงใช้งานได้จริง แปด เค ทั้งกล้องหลักแล้วก็กล้องเทเล
เอา สี่ เค ให้มันถ่ายแล้วมันดีดีจนแบบกล้อง
ดีๆเลย สี่เค หกสิบเนี่ยมันเด็กๆแล้วในซอฟต์แวร์เปิดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ
โอ้
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม
ร้อยยี่สิบ เฟรม แต่นี่ถ่ายออกมาให้มันคุณภาพดีๆ ถึงขนาดเอาไปใช้ในระดับอุตสาหกรรมนี่ทำได้เปล่า
อ่าก็มีโหมด Pro Hybrid Rate ประมาณนึงเหมือนกันแหม
เนี่ยแต่ของนี่ iPhone นี่เป็นมีเป็น ProRes นะครับ มี Log มีอะไรพวกนี้โหต่างชาติเอาไปถ่ายหนังกันสบายๆ โอ้โห
เขาลดต้นทุนเหรอจากกล้องตัวใหญ่มาซื้อ iPhone ไปถ่ายหนังเนี่ยหรือยังไง
เออว่ะทำไมวะ ไม่เพื่อความสะดวกสบายกันหรือว่าแบบอย่างน้อยคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีกำลังเงินที่จะแบบไป ต้องลงทุนไปซื้อกล้องใหญ่ๆมาหลายๆตัวตัวเดียวก็พอแล้ว
อ่า งั้นเดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าวิดีโอ High Bitrate นะกับตัวของ
อืม
ProRes เนี่ยเอาจริงแล้วคุณภาพ Pixel Megabit อะไรพวกนี้มันเท่ากันหรือเปล่าสูสีกันไหม
อืม เอออยากฟังความเห็นดูแล้วเป็นยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ
อืม ฮะ แต่ไม่ได้หมดแค่นั้น เรื่องของกล้องการถ่ายวิดีโอเนี่ยมี เอ ไอ มาด้วย Galaxy เอ ไอ อยู่ในกล้องวิดีโอนะครับก็คือ Instant Slow Mo
เป็นยังไง
คุณถ่ายคลิปอะไรมาก็ตาม ถ่ายปกติมา สามสิบ เฟรมอะไรพวกนี้ มาเปิดแล้วเลือกปรับ
อื
เป็น Super Slow Mo แบบ
ม
หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้
ครับ
จากซอฟต์แวร์จาก เอ ไอ
แล้วมันแตกต่างอะไรจากการที่ก็เนี่ยก็ถ่ายสามสิบเฟรมแล้วก็ไปไอ้นี่
คุณขยายไม่ได้ภาพมันกระตุกไงเฟรมมันห่างคุณทำ slow mo ไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่าคุณจะเจ๋งไอ้เรื่องเติมฟงเติมเฟรมอะไรมาเนี้ยแต่ยังไงสิ่งที่คุณก็ยังแพ้ทางฝั่ง iOS แน่นอนก็คือเรื่องของแอปพลิเคชัน
ทำไมอ่ะผมก็มีแอปเยอะเหมือนกันอ่ะ
มีแอป กล้าบอกว่าตัวเองมีแอปเยอะ แอปทางด้านสายครีเอเตอร์นี่คือแบบ
เต็มไปหมดอะมันวงมันแวนก็เยอะไปหมด
แน่นอน เฮ้ยอยู่อยู่ฝั่งไหนกันแน่เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็น
เฮ้ยอันนี้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่มาถึงเรื่องของปลอดภัยอีกทีหนึ่งก็ได้อะจัดมาก่อนนะ
ๆนี่คือพวกแอปที่เกี่ยวกับเรื่องกล้องทำความสามารถเพิ่มเติมเนี่ยมีเยอะแยะไปหมดอย่างแอปหนึ่งที่สาย Android เนี่ยอิจฉากันทั้งนั้นก็คือแอป Blackmagic เงี้ย
รู้ไหม อ้าวไม่เคยฟังเลย
ไม่
ซานตาน่าไงแต่ขึ้นเพลงไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจะแบนคลิปเรา
เราไม่เหมือนขนาดนั้น
โอเคโอเคโอเค
สบาย นี่แอป Blackmagic เนี่ยคือมันก็ทำให้คนที่ใช้ iPhone เนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งค่าในการถ่ายวิดีโอได้ละเอียดจัดๆเลย
ใช่เพราะว่ากล้อง iPhone มันล็อกเอาไว้ไม่ให้ปรับ
แน่นอน เราปล่อยให้เฉพาะสิ่งที่คุณต้องใช้คุณต้องการจำเป็นเท่านั้น
อ่า
อยากที่จะทำอะไรมากกว่านั้นแอปเสริม
อืม
แล้วเถอะแอปมันดีคนใช้เยอะๆเราก็จะจับเอามาใส่อยู่ใน
iOS สิบแปด
iPhone
ซึ่งอันนี้ครับฝั่งของ Samsung ไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม เรามี Pro Video อยู่แล้วสามารถเข้าไปตั้งค่าตอนถ่ายได้เลย white balance ไอ โอทุกสิ่งอย่างก็ไปเลือกปรับเอาใช้เลนส์ไหนระยะไหนก็ตามสบาย
อืม อืมแล้ว story เนี่ยชัดหรือยัง
ตอนที่เอา ยี่สิบสี่ Ultra ครับถ่าย ไอ จี Story ด้วยแอป ไอ จี เองเนี่ยจะเห็นว่าจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของอาการสั่นไหววิดีโอนิดหน่อยเหมือนกับไม่ได้มีการเปิดฟีเจอร์วิดีโอและการสั่นของตัวเครื่อง Samsung มาแต่ถ้าเกิดใช้แอปกล้องของเครื่องครับถ่ายคลิปมาแล้วก็มาลงใน ไอ จี Story เนี่ยนี่คือชัดเนียนนิ่งเลย
ใส่ฟิลเตอร์ได้ยัง
ไปดูกันสิครับเนี่ยเห็นหรือเปล่าถ้าเกิดไปเลือกใส่ฟิลเตอร์มาจะเป็น iPhone หรือว่า Samsung ก็ตามนะครับเราจะเห็นว่าตัววิดีโอเนี่ยความละเอียดมันถูกลดลงมาประมาณหนึ่งครับพอๆกัน
มาต่อกันที่เรื่องต่อไปดีกว่า อันนี้นี่ต้องบอกว่ามันเป็นทีเด็ดที่ยังไงก็เจ๋งอยู่วันยังค่ำนั่นก็คือเรื่องของการเล่นเกมบนมือถือ
เรามี Ray Tracing
เพิ่งมาอีกแล้วอะ
เฮ้ยมีระยะนึงแล้วแต่ว่าไม่มีเกมรองรับ
เออ โอ้โหดูแล้วจุกกว่าเดิมอีกนะ
เอ้ยนะ
แต่ว่าบนเนี่ยบน iPhone เนี่ยคือบอกว่ามันทำได้ทุกอย่างเล่นเกมก็ดีไม่ต้องมานั่งห่วงอะไรแถมล่าสุดก็ยังรับการเล่นเกมบนคอนโซลเอ้ยเล่นเกมคอนโซลบนมือถือได้ต่างหาก
เกมคุณภาพ คุณกล้าเคลมว่าคุณภาพแบบคอนโซลเหรอแค่เอาชื่อเข้ามามากกว่าไหม Resident Evil เนี่ย
คือคุณภาพมันอาจจะมี drop ลงไปนิดหน่อยแต่มันก็ยังเล่นได้ไง
โอ้มัน
คือคุณภาพก็ใกล้เคียงไง
มันก็เหมือนกับแค่ port เกมมาลงมือถือเปล่าวะ
อ้าวจะบอกว่าอย่างนั้นแต่มีแล้วปะล่ะ
มี Genshin ไง พี ซี เหมือนกัน อ้าว Genshin มีทุกแพลตฟอร์มนะ
และ Genshin เนี่ยเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมได้อย่าง
แล้วก็เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอ่ะเล่นได้เกินสิบนาทีไหมแป๊บเดียวแม่งจอดำแล้วร้อน คือเป็นโจทย์ที่แบบว่าเหมือนกับ Apple อยากขิงอ่ะขอ Genshin เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ้าวแต่อย่างน้อยก็ยังทำได้อะ
ถึงมัน เล่นไม่ได้เอาจริงปัญหาของ Apple ที่หลายคนเจอกันนะถ้าเมื่อไหร่เครื่องร้อนหรือแบตใกล้หมดเนี่ยจอดำแบบคุณปรับแก้อะไรไม่ได้เลยดำมืดตื้อดูอะไรไม่เห็นอ่ะ
ส่วนตัวนะเคยเคยเจอจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นนี้ด้วยนะตั้งแต่รุ่นก่อนๆเนี่ยความร้อนนี่ไม่ใช่รุ่นแรกที่มีปัญหาเคยเล่นๆอยู่อย่างนี้มีเหมือนกันเฮ้ยร้อนนะเหรอนี่จุ่มน้ำเลย
อ๋อแช่น้ำเลยเหรอ
แช่น้ำเลยกันน้ำอยู่แล้วไงเออนี่เราก็เล่นต่อสบาย
เออ เออ ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ต้องพึ่งน้ำแข็งแล้วนะครับเราก็มี Vapor Chamber ติดไว้เลยระบายความร้อนคือไอ้ร้อนไม่ร้อนนะไม่รู้แหละติดไว้ก่อนทานโทษนะครับเรื่องของความร้อนเนี่ยคุณอัปเดตเฟิร์มแวร์มาแล้วก็ยังเห็นจะดีขึ้นเลยเห็นไหมเล่น Genshin เทียบกัน สิบ นาทีทั้งสองเครื่องตั้งค่าเหมือนกัน หกสิบ เฟรมนะครับ iPhone อุณหภูมิเนี่ยวิ่งมา สี่สิบ สิบเอ็ด องศาส่วน s ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยวัดได้สูงสุดแค่ สามสิบแปด เองครับนอกจากความร้อนก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่ทุกคนก็ชอบถามมาว่าเฮ้ยพวกเนี้ยเรือธงมันใช้งานได้แบบวันสองวันอยู่ไว้ไหวไหมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆมันต้องเทียบที่ว่าใช้อะไรด้วยป่ะว่ามันจะนาน
อ่ะใช่ใช่ใช่
เออ
แต่ถ้าเกิดเทียบจากการทดสอบแบบลองเล่นแบบต่อเนื่องยาวๆไปอ่ะผมก็อยู่ได้สิบกว่าชั่วโมงนะ
สิบชั่วโมงแต่ก็ยังแพ้ iPhone ที่ก็อยู่ได้นานกว่า
อืม
หลายสิบนาทีเกือบชั่วโมงอ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะเฮ้ยค่าเฉลี่ยเนี่ยของ Samsung นะประมาณสิบชั่วโมงสิบนาทีอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ของ iPhone นี่ขึ้นไปเกือบเกือบแตะสิบเอ็ดอ่ะอยู่ที่สิบชั่วโมงสี่สิบ สิบชั่วโมงห้าสิบเลย
โอ้โหมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกต่างกันนิดเดียวใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่อันนี้ส่วนมากเขาจะ test ที่แบบความละเอียด Full เอช ดี ไงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่า default ของ Samsung อ่ะมันจะมา Full เอช ดี Plus
อ่า
เดี๋ยวจะมีทดสอบให้ดูเพิ่มเติมนะครับเผื่อใครแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิด test แบบการใช้งานกับแอปพลิเคชันที่คนไทยหรือว่าคนบ้านเราชอบใช้กันอ่ะออกมาแล้วแบตมันจะหนีกันมากน้อยแค่ไหนอยากดูเม้นต์มาเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
อืมใช่
แต่ไอเรื่องแบตหมดภายในเวลากี่สิบชั่วโมงเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วยังมีเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่อยู่ ใครชาร์จไวเต็มไวกว่ากันไงถูกไหม
ไอ้เรื่องนี้ก็พูดถึงมานักต่อนักแล้วนะ ก็มันต่างกันขนาดนั้นเหรอ
โอ้โหทานโทษเร็วกว่าแน่นอน นี่เดี๋ยวมา test ดูสดๆไปเลยนะครับผมนี่ครับล้างปลั๊กอ้าวเขียนว่าลองให้ด้วย
คุณมาจิกของผมมาใช้เนี่ย
คุณแอบ tie-in รายการคุณต่างหาก ผมมั่นใจ เออ
อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะฮะ
นี่นี่นี่กับนี่เลยครับผมหัวชาร์จ Omnia ทู Mini สามสิบ วัตต์อ่าตัวจิ๋วๆ แล้วก็ Sprint X ยี่สิบ เค หกสิบห้า วัตต์
ก็คือมันต่างกันที่ขนาดเหรอ
อันนี้เป็น power bank power bank
อันนี้มัน power bank และนี่เป็นหัวชาร์จ
กับ หัวชาร์จใช่ ไม่เบาๆ อ้าว ชาร์จดีจนน้องเอาจิกเอาไปใช้แล้ว อ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่หัวชาร์จจิ๋วนะครับ สามสิบ วัตต์ จัดไปเล็กจิ๋วนะครับ แต่ว่าชาร์จได้เร็วแรงมากรองรับ พี ดี ที่ สามสิบ วัตต์
อ๋อ
อ่า อันเนี้ยคุณเห็นสายไหม
ทำไมอ่ะ
หนา
นึกว่าจะอะไรวะเห็นสายไหม
เฮ้ย มันหนาจริงดูดิ คือคือจับแล้วต้องดูคุณภาพนี่คือ AUKEY Circuit Blink รับไฟแรงสุด ร้อย วัตต์
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีแบบว่านะ พวกชาร์จโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กหนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์อะไรเงี้ย เนี่ยขึ้น Super Fast Charging บนหน้าจอเห็นชัด
อันนี้ใช้กับ iPhone ได้ด้วยปะ
ๆได้ได้สิครับ คุณเป็น Type C แล้วนี่
อ่าแน่นอน ใช่ คุณน่ะเห็นไหมคุณน่ะลอกผมอีกแล้ว ผมใช้ Type C มาตั้งนานแล้วเนี่ย
อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกันนะครับ <laughs> นี่เราเพิ่งเปิด Type C ไอ้ยี่สิบสี่เพิ่งเป็น Type C เมื่อต้นปีนี่เอง เอาเพิ่งขายไง Type C มาประมาณสองสัปดาห์
เห็นไหม
นี่นี่นี่มีอันนึงก็คือนี่ตัว power bank นี่ ตัวนี้คืออย่างเจ๋งเพราะว่าตัวอะแดปเตอร์อาจจะเล็กหน่อยใช่ไหมสามสิบ
อ่ะ
วัตต์ แต่ตัวนี้คือจ่ายได้เต็ม สี่สิบห้า วัตต์ของ Samsung เลย
อ่าก็คือใหญ่แล้วก็ให้กำลังไฟที่แรงด้วย
อ่า ใช่ คือถ้าเกิดเสียบ Samsung คือได้เต็ม สี่สิบห้า วัตต์ มันก็จะขึ้นแบบนี้ปั๊บ Super Fast Charging สองจุดศูนย์ ก็คือเต็ม สี่สิบห้า วัตต์ครับตัวนี้
เฮ้ย จริงๆ ตัวนี้มันสามารถจ่ายไฟได้แรงสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์เลยนี่ว่า
ใช่แล้ว ซึ่งเจ้า AUKEY พี บี วาย สี่สาม ตัวนี้นะครับ เป็น power bank ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สองหมื่น มิลลิแอมป์
อืม
แล้วข้อดีคือไอ้ตัวหน้าจอเนี่ยมันโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็กำลังไฟที่กำลังชาร์จด้วย ว่าตัวนี้จ่ายไฟเท่าไหร่
อ่า คือก็จะได้รู้เลยว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันวิ่งเต็มความเร็วหรือเปล่า
ใช่นะครับ ตอนนี้คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า เพราะฉะนั้นก็จะวิ่งแค่ประมาณ สิบห้า วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ไงแต่ถ้าเกิดว่าช่วงแบบแรกๆเนี่ย
อ๋อ
ก็จะวิ่งไต่ถึง สี่สิบห้า วัตต์
เฮ้ย แต่ว่าชอบใจอ่ะที่แบบว่ามันมีบอกกำลังไฟอะไรพวกนี้ด้วยเออมันดูแบบครบครบดีแล้วมันแรงอ่ะ
บอกตอนจ่ายไฟด้วยเออ อืมอืม
คือต้องบอกว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็น gen ใหม่ของพวก power bank เนี่ย มันจะต้องมีการจ่ายกำลังไฟที่มันแรงขึ้นกว่าเดิมเนาะคือก่อนหน้านี้มันจะจ่ายแค่ประมาณสิบ
อืม
สิบห้า ยี่สิบ
ใช่ ซึ่งตัว power bank ก็ต้องดูว่ารองรับอะไรบ้างด้วยมาตรฐานใช่ไหม ยู เอส บีพี
อืม
ดี ที่ตอนนี้เป็นมาตรฐานหลัก
อืม
หรือตัว พี พี เอส ที่เป็นมาตรฐานก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็รองรับสามารถใช้งานได้ทั้งคู่
อ่ ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็น พี ดี รองรับที่หนึ่งมันก็แทบจะครอบจักรวาลแล้วเหมือนกันโน้ตวงโน้ตบุ๊กต่างๆจริงๆส่วนส่วนมากเป็นมาตรฐานนี้
อืมมาหมดแล้ว ใช่แล้วก็เป็นพอร์ตแบบ Type C สองช่อง แล้วก็เป็นพอร์ต Type A อีกหนึ่งช่องเพื่อเลือกใช้งานกัน
อ่า
ครับอย่างตัว charger รุ่นเล็กนะครับของ Omnia AUKEY ตัวเนี้ยเริ่มต้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราไม่ขาย
อืม เอาแล้วมาเป็นรายการทีวีไดเรกเลย
เราไม่เราไม่ขายเลยไง
อะไร
เราไม่ใช่ร้าน คุณไปซื้อได้ในราคาพิเศษ หกร้อยเก้าสิบ
โอ้โทรเข้ามาตอนนี้ อ๋อไม่มีใช่ปะ
เดี๋ยว ไม่มีเบอร์ด้วยเออส่วนตัว
อ๋อ
power bank นะครับ AUKEY Omnia ตัวนี้ สองหมื่น มิลลิแอมมี สาม พอร์ต ไวสุด หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็มีหน้าจอมอนิเตอร์ เช็คข้อมูลได้
ราคา
ราคาปกติ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
โอ้โหแล้วถ้าคุณโทรมาในตอนนี้เล่นมุกเดิมซ้ำอีกแล้วไม่ได้แล้วอะ
ไม่ได้ไม่ได้ แล้ว iPhone เครื่องนี้จ่ายไฟแค่ สิบ วัตต์ ราคาตอนนี้
มันใช่ power bank ไหมเรา
โอเคโอเค
เออ
เออเอาเป็นว่าซื้อ AUKEY ครับ ชาร์จไวกว่าแน่นอน ไม่ต้องซื้อ iPhone มาชาร์จหรอก ส่วนสายชาร์จนะครับ ตัวนี้หนาและชาร์จไฟเต็ม ร้อย วัตต์ ราคาเริ่มต้น แปดร้อยห้าสิบ บาท ลดเหลือแค่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท อย่างที่บอกครับว่าเราไม่ขาย
อืม
เพราะคุณต้องไปซื้อที่ AUKEY Official Store ใน Shopee และก็ Lazada ส่วนประเด็นนี้นะครับ เอาจริงผมก็แอบลุ้นฟังคุณเหมือนกันว่า เมื่อไหร่จะมีมาสู้ผมสักทีนึง
อะไร
Apple Pencil ก็เตรียมมาหลายรุ่นแล้ว iPhone iPad ทำไม
อ๋อ
iPhone ยังไม่มีปากกาสักทีนึง เราก็เลยมาขิงทีไรก็นะ หยิบขึ้นมา โอ้ แค่นู่นนะนั่นที่นี่ดูเขียนได้ จดได้ แล้วก็รอบนี้อ่ะ เอ ไอ มันเก่งขึ้นด้วยถูกไหม
อืม
เวลาคุณจดแล้วแบบลายมือแบบไก่เขี่ยหรือไม่ตรงบรรทัดอ่ะ เดี๋ยวจัดหน้ากระดาษให้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอืม
อื ม
แล้วก็ยังใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ได้เหมือนเดิมที่หลายคนชอบใช้กัน
อืม
บางคนใช้มากกว่าเขียนซะอีก
อืม
ตั้งเครื่องปั๊บแล้วก็เซลฟี่
อ๋อ
เอออะไรเงี้ย
ปากกาของเรามันก็มีอยู่บน iPad ดีๆก็ให้มันอยู่บน iPad ไปถูกแล้วเนี่ยเอามันยัดใส่เอาไปบางคนเนี่ยเอากาวไปหยอดไปยังไม่รู้สึกตัวเลยว่าโดนหยอด
โอ้โห
มีไว้จนลืมจนแบบไม่ได้ใช้อ่ะ
เออแต่จริงๆมีไว้ก็ดีกว่าขาด
คือ
อืม
ไอ้เรื่อง S Pen เออเรื่อง S Pen เอาเหอะแต่ว่ายังไงผมขอเล่นท่าไม้ตายที่สุดทุกครั้ง Ecosystem คุณจะมี S Pen กี่ S Pen แต่คุณก็สู้ Ecosystem ผมไม่ได้
อันนี้คือถ้าคุณอยู่ในกลุ่มของ Apple คุณก็จะอยู่ในวงของ Apple รู้แค่นั้น แต่จริงๆแล้วตอนนี้นะครับฝั่ง Samsung เขาก็ไปจับกับ Microsoft พี ซี ซิงค์ข้ามดีไว้กันได้หมดแล้ว อะไรที่คุณเคยทำได้ เราก็มาหมดแล้ว iPad รับสายข้ามเครื่อง มี Wi-Fi ต่อไม่ต้องมีเบอร์นะ account เดียวกันก็รับข้ามเครื่องได้เลย มี Samsung หลายๆเครื่องก็รับข้ามกันได้
อ่า
ถ้าเป็น sign in ซัมซุงเขาเดียวกัน
อ๋อ
รับบนนาฬิกา นาฬิกามี แอล ที อี คือพวกนี้มันโอ้มาเป๊ะครบหมด
เป๊ะ เป๊ะ มาจากกูทั้งนั้น
เรียกว่าไม่ยิ่งหย่อนไม่ยิ่งหย่อน <laughs> แล้วนี่นี่ ไอตัวที่คุณโชว์ว่า AirDrop โอ้รับส่งไฟล์กัน มันแค่วงใน มันแค่ในวงศาคณาญาติว่าส่งแค่ใน Apple ไง แต่ของ Samsung Quick Share ตอนนี้แชร์ข้าม device ได้ Android ด้วยกันกี่ค่ายก็รับได้ แม้แต่ iPhone ก็ยังแชร์ข้ามไปให้ได้
ฮะ
Quick Share สามารถแชร์ได้นะครับ
แค่แชร์ไงวะ
ง่ายแค่นี้เลย คุณเปิดมากดเลือก Quick Share เสร็จแล้วอ๋อไอตัวนี้ไม่ได้มี Quick Share เหมือนเรา ก็แชร์เป็น คิว อาร์ Code
แล้วแล้วไงอ่ะ แล้วมันจะส่งไงอ่ะ
สแกน สแกน
ปั๊บ อ้าวมันไปเปิดเบราว์เซอร์เอ้ย
โหลดให้นี่ไงเรียบร้อย
อ๋อ มันไปผ่าน
ดาวน์โหลดได้
โอ้
<laughs> อัพขึ้นคลาวด์เรียบร้อยดาวน์โหลดได้เลย
เล่นวิธีนี้แม่
เออ สะดวกสุดๆเนี่ยนะ อืม แล้วเดี๋ยวคุณจะพูดเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม Security Security อะไรเงี้ย
ทำไมรู้ทันวะ
<laughs> คุณปาท่าเดิมไง แต่เดี๋ยวรอบนี้นะครับ จากที่แบบโอ้รอบที่แล้วคุณ attack เรื่องแบบเฮ้ย Android เปิดช่องโหว่ติดแอปลงแอปโปรแกรม malware ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวก็โดนมิจฉาชีพมาบอกว่า เอ้ย โอนตรงโอนตังอะไรพวกนี้อีกอ่ะ ไม่เคยเกิดกับ iPhone
Samsung ตอนนี้มีมาตรการป้องกันแล้ว ฟีเจอร์นี้นะครับ เรียกว่า Auto Blocker คือมันจะป้องกันการพยายามดาวน์โหลดไฟล์ แล้วมาติดตั้งในเครื่อง ทั้งการแบบโหลดผ่านลิงก์อะไรพวกนี้บล็อกเลย ไม่ให้ติดตั้ง
อ้าว
เออหรือแม้แต่บล็อกการเชื่อมต่อเสียบสาย ยู เอส บี เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรมหรือว่าแฟลชเครื่อง นี่ก็บล็อกด้วย เปิดบล็อกได้เลย
บอกทุกอย่างนี้สุดท้ายคุณก็ทำกำลังทำตัวให้เหมือนเหมือนกับ iPhone ก่อนหน้านี้ดิ
เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัย คือต้องเรียกว่าเรียกว่าอะไรนะมีอาชีพไม้รูปแบบอื่นไงไม้ทางที่เราไม่คิดว่าเขาจะโจมตี เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการป้องกันตรงนี้ คือฟีเจอร์นี้นะครับ ตัว Auto Blocker เนี่ย Samsung ไป test กับทั้งตำรวจไซเบอร์ และกรมตำรวจด้วย ว่าวิธีการมิจฉาชีพชอบใช้งานกันเนี่ย มีกี่วิธี
อ๋อนึกว่า
แล้วเอามา test
นึกว่า test ว่า <laughs> ตำรวจโทรเข้ามาเป็นมิจฉาชีพโทรเข้า อ๋อตำรวจไม่ใช่มิจฉาชีพ
ก็ไป test วิธีการเลยว่าเขาชอบใช้วิธีไหนหลอกเราบ้าง แล้วก็ลองดู Auto Blocker เนี่ยกันได้ไหม
อ๋อ
ก็กันพวกนั้นได้หมด ที่ว่าจะหลอกส่งลิงก์มาหลอกติดตั้งแอป หรือว่าอะไรพวกนี้มันกันได้
อ่า
อืมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมี Samsung ไม่ต้อง ยี่สิบสี่ ก็ได้ ฟีเจอร์นี้ไปเปิดซะ
อืม
ถ้า One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ แล้วเปิดได้
อ๋อก็คือไม่ต้องคือเรียกว่ากังวลเรื่องของมิจฉาชีพน้อยลงกว่าเดิมเยอะเพราะว่ากันทุกอย่างแต่ถ้าอยู่ดีๆคุณไปกดโอนให้เขาเองอันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ
อืม ใช่ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแหละ เออประเด็นเรื่องของการที่แบบว่าโดน
เออ
romance scam แล้วหลอกโอนตังตรงๆ อันเนี้ย
ซึ่งอันนั้นเนี่ย
ต้องระวัง
จะ Android หรือ iPhone เนี่ย
โดนหมดไง
ก็ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> เออเพราะไม่ได้เกี่ยวกับการลงโปรแกรมไง
เออ ใช่เรากดโอนให้เขาเองนะฮะ
อืม นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยการสรุปความรู้สึกตอนที่คุณได้ใช้เครื่องนี้กันดีกว่า อย่างผมนะครับผม Samsung Galaxy S S24 Ultra สีไทเทเนียม Grey ความจุหนึ่งเทราไบต์ ละเอียดไปไหม <laughs> อันนี้ต้องบอกว่า ตอนแรกก็ยังสงสัยเหมือนกันเรื่องของตัวกล้องที่เปลี่ยน สิบ เท่ามาเป็น ห้า เท่า แล้วเพิ่มพิกเซลอ่ะมันจะดีขึ้นจริงหรือเปล่า
อืม
ก็ปรากฏว่าในหลายๆช็อตที่เอาไปใช้งานจริง เฮ้ย มันกลับแทบจะไม่แตกต่างจากรุ่นเดิม บาง feeling ก็ดีกว่าด้วย ตัวเครื่องไทเทเนียมเอาจริงรู้สึกว่าตอนจับถือไม่แตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นัก แต่ชอบที่จอมันแบนแล้ว
อืม
อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra
ตัวนี้ผมว่าก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะ สาวกยังไงคุณก็ยังใช้ iPhone ต่อไปนั่นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องหนักแน่นไว้หนักแน่นไว้ คุณอยู่กับสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่า
ซูม ซูมไกล ไปคอนเสิร์ต ซูมไกลกว่า
แต่ว่าเออก็เดี๋ยวจะเอาไอ้เจ้า สิบห้า Pro Max เนี่ย ไป trade in แล้วก็เปลี่ยนเอาไอ้ตัวนี้มาใช้ได้ฟรีๆเลยเว้ย เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าคุณเทรดตัวเล็กสุดอ่ะเผื่อได้ตังค์คืนด้วยนะ <laughs> มูลค่ามันเกิน
เออ
<laughs> เออ โอเคครับ ไว้พบกันในขิงขำขันคราวหน้า อยากได้ topic อะไร คอมเมนต์บอกมาได้
ใช่
เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้ แล้วก็แบบกว้างๆไงนะ อยากคุยให้คุยเรื่องอะไรกัน
ใช่
จัดมา
เพราะก่อนหน้านี้เราก็มีเรื่องอื่นๆมาแล้วทีนึงเดี๋ยวมีอีก
ใช่ใช่ใช่
อยากให้ขิงเรื่องไหนเดี๋ยวเรามาขิงกันนะครับผมแต่ตอนนี้ไปแล้ว
นะครับ โอเค สวัสดีครับ